สวัสดีครับพอดีว่าปุ้ยเนี่ยเขาอยากจะขับขี่รถบิ๊กไบค์นะครับในการท่องเที่ยวจะได้ไปด้วยกันได้2คันอะไรเงี้ยนะครับจากที่เราทำเพจท่องเที่ยวเนี่ยจะได้เพิ่มอรรถรสในการท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็เลยศึกษาข้อมูลแล้วก็เลยมาจะมาสอบใบขับขี่บิ๊กไบค์ที่นี่นะแต่เดี๋ยวจะไปสอบถามเขาก่อนว่าเขามีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ ไปเราตามไปดูกัน
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Honda Safety Riding Park Phuket นะครับ กับความฝันของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่จะได้ขับบิ๊กไบค์ท่องเที่ยว เดี๋ยวยังไงให้ปุ้ยไปสอบถามรายละเอียดกับทางศูนย์ฝึกดูก่อนนะครับ ก็ดูจะไม่ใช่เรื่องง่ายซะแล้วนะครับกับการที่จะได้ขับบิ๊กไบค์ท่องเที่ยว เรียกว่าต้องขั้น basic นะครับเริ่มต้นกันไปเลยก็ต้องมีใบขับขี่รถจักรยานยนต์แบบธรรมดาซะก่อนนะครับ แต่สอบใบขับขี่รถจักรยานยนต์ธรรมดาก็เหมือนกันนะครับไม่ใช่จู่ๆจะเดินเข้าไปสอบได้เลยนะครับก็ต้องมีการทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นสายตานะครับการมองเห็นการรับรู้นะครับประสาทสัมผัสต่างๆนะครับ เรียกว่าที่นี่มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับและก็ได้มาตรฐานตามกรมขนส่งทางบกเลยนะครับ
ขวาแดงค่ะ ซ้ายเขียว
เมื่อทำการทดสอบร่างกายและสายตาเสร็จนะครับก็มาเข้าห้องเรียนนะครับฟังคำบรรยายนะครับในวันแรกนี่ก็จะ
ไฟปิด แต่บ้านที่เราใช้งาน เราจะใช้งานตรงนี้เยอะ
เรียนกันในห้องก่อนนะครับ
ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายเนี่ย
เพื่อที่จะไปทำการสอบภาคปฏิบัติในวันที่ 2นะครับ
เช้าเขาขี่ และต้องตัด ดูมวยชนไปเล่นก็ได้นะ ให้สัญญาณมือ ตรงนี้ว่าเป็นใคร รถที่ผู้ขับขี่ที่อาจเล็งเห็นทางได้เพียงพอแก่ความปลอดภัย อันนี้มักจะอยู่ในรถยนต์
ก็ต้องตั้งใจเรียนกันหน่อยนะครับเพื่อทำความฝันของตัวเองให้สำเร็จนะครับ
หรือมอเตอร์ไซค์ที่แบบ
ตอนนี้เราไปเดินเที่ยวกันก่อนเลยก่อนนะครับ
มีช่องมองเล็กๆ อันนั้นก็ไม่ได้อาจจะโดนของร้านวัสดุก่อสร้างนะที่ลากเหล็กเส้นไปบนพื้นถนน
ภายในศูนย์ฝึกนะครับเราก็จะเห็นชาวต่างชาตินะครับแวะเวียนกันเข้ามานะครับ เพื่อฝึกและเรียนในหลักสูตรต่างๆที่เขามีรองรับสำหรับที่นี่นะครับ
อันนี้คือหมายถึงว่าตอนที่เราสอบอยู่เนี่ย ขนส่งเขาดูด้วย
ใช่ครับดูด้วย
มีแฟ้มภาพสามารถบรรดูได้ว่าใครทุจริตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เขามีเครื่องบันทึกภาพ
อ๋อนี่ก็
หน้าตาของ เครื่องเป็นอย่างนี้ครับ
อื
เป็นระบบของ e-classroom ครับ
อันนี้คือได้มาตรฐานตาม
ใช่ครับตามกรมการขนส่งทางบกเลยครับ
อ๋อครับ
นะครับทุกๆโรงเรียนก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับแล้วเราก็
อันนี้ก็ มีป้องกันอะไรนะเหมือนเป็น face shield เป็น
ใช่ครับผมป้องกันไว้แบบ
social distancing นะ
ใช่ครับระยะห่าง
อันนี้คือข้อสอบเป็นดิจิตอลทำผ่าน
ก็เรียกว่าล้ำเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเทียบกับสมัยที่ผมสอบใบขับขี่เมื่อสมัย 20 ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็นดิจิตอลไปหมดแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องพก กระดาษปากกาอะไรกันมาให้เปื้อนมือกันไปแล้วนะครับ มีบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถสอบได้แล้ว แล้วก็สำหรับชาวต่างชาติก็ใช้เลขพาสปอร์ตนะครับ พอได้เข้ามาสัมผัสภายในศูนย์ฝึกเนี่ยมันรู้สึกแตกต่างจาก ภาพลักษณ์มุมมองที่เราเห็นจากภายนอกนะครับ ตอนแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจนึกว่ามันเป็นสนามขี่รถแข่งรถอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าขายรถมอเตอร์ไซค์พอเข้ามาข้างในแล้วเนี่ย เราก็ได้เห็นก็ได้เรียนรู้นะครับว่ามันมีอะไรมากมายเลยทีเดียวนะครับ Honda Safety Riding Park Phuket หรือที่เราจะเรียกว่า ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยของ Honda ภูเก็ตเนี่ยนะครับก็ตั้งอยู่บนถนนเทพกษัตรีนะครับหรือที่ชาว biker เรียกกันติดปากว่า Honda บ้านพรนะครับที่ติดกับปั๊มปตท.ตรงนั้นน่ะแหละฮะ ภายในเนี่ยครับก็เหมือนกับคล้ายๆกับสนามแข่งรถนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่สนามแข่งรถนะอย่าเข้าใจผิดนะคือมันคือสนามที่ใช้ฝึกขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางวิบากอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็มันก็จะมีเป็นฐานไปนะครับฝึก balance นะครับมีทางขรุขระนะครับ ที่นี่ก็สอนตั้งแต่รถเล็กจนถึงรถบิ๊กไบค์เลยนะครับแล้วก็ท่านที่ไม่มีรถบิ๊กไบค์ของ Honda นะครับก็ไม่สามารถที่จะเอามาขับขี่ในสนามแห่งนี้ได้นะครับแต่ทางศูนย์มีบริการให้เช่ารถนะครับตั้งแต่ 300 ซีซีจนถึง 1,000 ซีซีเลยครับ
ยอดเลยครับคันนี้ เอาใจผมไปเลยครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะครับคุณต๋อง
ก็เป็นห้องที่เราจะต้องมาเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ป้องกันนะครับความปลอดภัยเนี่ยตัวอย่างเช่นในหมวกกันน็อกครับและสนับเข่าสนับศอกครับ protection เยอะแยะมากมายครับ
อันนี้พร้อมมากนะ
ครับ
นี่อันนี้คือ
เกาะอกครับ
เกาะอกนะอ๋อ
ครับ เกาะอกครับ
สอบใบขับขี่นี่คือต้องใส่ทุกครั้งที่ลงสนามเลยใช่ไหมครับอุปกรณ์พวกนี้
ครับเพื่อความปลอดภัย
นะครับอันนี้เป็น
ครับ
สนับเข่าสนับศอก
ใช่ครับ ในชุดนี้ก็จะมีอยู่4ชิ้นครับชิ้นใหญ่ก็จะเป็นสนับเข่านะครับแล้วก็ชิ้นเล็กก็จะเป็นสนับศอกครับตรงนี้นะครับ
อ่า
หมวกกันน็อกเราก็ใช้แบบเต็มใบครับเปิดหน้าแต่สามารถที่จะใช้หมวกกันน็อกของตัวเองก็ได้นะครับ
อืม อ๋อครับ โอ้อุปกรณ์เยอะมาก
ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งก็คือหลักสูตรรถวิบากครับ Dirt Adult หรือ Dirt for Kids เขาก็จะมีพวกบูธ
โอ้ยไอ้รองเท้านี่ถ้าปกตินี่ซื้อกันเองนี่แพงมากเลยนะเนี่ย
อ๋อก็พอประมาณครับ
อันนี้ มีให้ใช้ฟรีเลย
ตรงนี้มีให้ใช้ในคอร์สฟรีครับ
โอ้โห นี่ผมอยากจะได้สักคู่ผมยังไม่มีตังค์ซื้อเลย
<laughs> นะครับ
อันนี้มีไซส์ด้วยนี่
ครับมีของน้องๆก็จะมี
เห็นมีเด็กๆด้วยใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้ก็จะมี Dirt Experience ครับก็จะมีน้องๆที่มาหลายๆรอบแล้วนะครับก็จะลงทางดินอยู่
อ๋อ
90% เลยครับวันนี้
แล้วก็อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถที่ใช้ในการเรียนการสอนเนี่ยนะครับ
ครับรถเหล่านี้ครับที่พี่น้องเห็นนะครับเราจะใช้ในการทดสอบใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับทั้งหมดเลยครับ แล้วก็จะมีการ
มันมีหลากหลายรูปแบบหลายทรงมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ ก็มีแบบมีรถมีคลัตช์นี้ก็คือมาเรียนรถมีคลัตช์ก็ได้ครับ
อันนี้คือรถมีคลัตช์
ครับผม ไอ้คันนี้ครับฝั่งด้านนี้ครับ
อันนี้รถมีคลัตช์
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นคลัตช์ไหมอันนี้เบรกหลังอ๋อโอเคครับแต่ผมก็ไม่เคยขี่รถเล็กด้วยผมก็จะรู้เรื่อง
อันนี้เบรกหลังครับเบรกหลังเบรกหลังครับ ครับ
อันนี้คือรถมีคลัตช์ จะเป็น150 ซีซีเนี่ยนะ
ใช่ครับ จะเป็นหลักสูตรหัดขับรถที่มีคลัตช์ก็จะใช้รถ 150 cc ครับ CBR 150 cc ในวันที่2ส่วนในวันแรกก็จะใช้เป็น MSX 125 cc ฝั่งนู้นนะครับ
อ๋อ MSX ก็มีคลัตช์เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อรถมีคลัตช์นี่ก็เรียน2วันเหมือนกัน
2วันครับจะรวมคลาสพร้อมกับอีกหลักสูตรหนึ่งก็ได้ครับก็คือหลักสูตร P Riding ครับก็คือหัดขับรถเลยครับตั้งแต่นี้ครับเราใช้รถ AT ครับ AP Honda เราจะเรียกว่ารถ AT รถที่มีสายพานนะครับ วันแรกวันที่2ก็จะเป็น Honda Wave
อ๋อครับ
รถที่มีเกียร์
ความฝันของปุ้ยที่จะได้ขี่บิ๊กไบค์ท่องเที่ยวไม่ง่ายใช่ไหมครับ ว้าวคันแรกมานี่หน้าตาหล่อดุดันเลย อ้าวเจอจิ๋วเลย
จิ๋วนี่ก็คือจะเป็นของน้องๆวัย6ถึง12 ขวบครับ Dirt Kid ครับ Dirt Kid Basic Dirt Kid
รถเด็กอ่ะเดี๋ยวครูต๋องไปยืนเทียบกับรถให้ดูด้วยว่ามัน
Experience
โอ้ย
นี่ก็จะมี
เหมือนรถเด็กเล่นเลย
ใช่ครับ มีเกียร์ครับมีเกียร์ด้วยแล้วก็มี CC ถึง50 cc ครับ
โอ
เบรก้หน้าเบรกหลังเหมือนกับรถทั่วไปเลยครับ
แต่อันนี้ลงจอดรถอันนี้รถใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ นี่นะครับเป็น
ก็จะมีทั้ง 500 cc 300 cc 1000 cc คล้ายๆ
ความฝันของ
Africa Twin เนี่ยครับ
ใครหลายๆคน นี
ฝั่งด้านนู้น่เลยก็คือเป็นCRF ครับ Honda CRF 250L
มี CRF มีทั้งForza มี
ครับ
650 500
ครับ CB ครับ CB 650 เก่าใหม่ครับ
CB 650
CB 500ครับ
500
ครับ CBR 300ครับ
CBR เริ่มต้นที่300เนาะ
ครับ
แล้วก็500โอ้รถเยอะมากแล้วก็เป็น 500X นะ
รถเยอะมากๆเลยนะครับ นี่ก็ต้องขอบคุณครูต๋องนะครับ ที่พาเราเดินเที่ยวนะครับ และก็ให้ความรู้กับผมด้วยนะครับ เรียกว่าเดินกันเพลินเลยครับสำหรับ เด็กผู้ชายที่ชอบรถแบบผมนะครับ ตื่นตาตื่นใจทุกครั้งเลยครับที่เห็นรถพวกนี้นะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูว่าปุ้ยเขาแต่งตัวเสร็จหรือยังเนาะ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ห้องแต่งตัวนะครับ เดี๋ยวปุ้ยเขากำลังเลือกเสื้อนะครับ เขามีชุดให้ใส่นะครับ มี number นะครับ แล้วก็มีล็อกเกอร์ให้เก็บของเนาะ มีห้องน้ำ เดี๋ยวเราให้ปุ้ยเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกันนะ เรา เดี๋ยวค่อยมาเจอกันตอนที่ใส่อุปกรณ์ป้องกันเนาะ
ห้องน้ำที่นี่คือแบบว่าดีมากค่ะ แล้วก็สมมติใครที่แบบเหงื่อออกใช่ไหมที่เนี่ยเขามี ที่อาบน้ำให้เลยนะ พร้อมสบู่กับผ้าเช็ดตัวมาด้วยอย่างเดียวค่ะ ห้องน้ำดีเวอร์
เดี๋ยวปล่อยให้ปุ้ยแต่งตัวตรงนี้ไปนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามข้างนอกเลย
และในวันที่ 2 ของการสอบใบขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับ เราก็จะมาทำการ เรียนและสอบกันในภาคสนามนะครับ
และ 4ไปครับอันดับแรกลงเข้าเปิดกุญแจนะครับ ดูตรงที่หน้าฝาเรือนไมล์นะครับเช็คก่อนว่า
เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าปุ้ยจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ
มีน้ำมันหรือไม่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าให้เช็คให้ชัวร์เลยครับ เปิดเบาะเลยครับ
คุณครูเขาก็จะอธิบายนะครับ รายละเอียดของการตรวจสอบรถนะครับ เข็นรถออกจากโรงรถยังไงนะครับ ตรวจสอบสภาพความพร้อมของรถก่อนที่จะออกไปทำการขี่ในแต่ละครั้งของเราบนท้องถนนนะครับ ก็เรียกว่าสอนกันทุกอย่างเลยจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าทางในการนั่งบนรถนะครับ การจับแฮนด์ท่าทางในการขับขี่ต่างๆนะครับ เรียกว่าไอ้ที่เราหัดกันมาตามภาษาเราเนี่ยมันไม่ถูกหลักซะทีเดียวครับ ระหว่างที่ผมถ่ายทำไปเนี่ยผมก็ได้นั่งดูนะครับ แล้วก็ฟังคำบรรยายของคุณครูฝึกไปด้วยเนี่ย ผมก็ได้ความรู้นะครับ ถือเป็นการทบทวนตัวเองอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นอะไรที่ได้ประโยชน์มากๆเลยครับ
ทีละ step ครับ
และขั้นตอนนี้นะครับ ครูเขาก็สอนถึงการยกรถนะครับ
เห็นไหมไม่ยากเนาะ
เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ จะสามารถยก
นั่งย่อลงไปครับ
รถได้หรือเปล่านะครับ
ย่อแบบนี้ไหมคะ
ถ้ายกรถไม่ได้ ความฝันที่จะขี่บิ๊กไบค์ล้มเลิกได้เลย
ครับทีละ step นะขยับ
ยกคันนี้ไม่ได้ไม่ต้องขี่แล้วนะบิ๊กไบค์
สองขึ้นมาอีกครับขยับตัวอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเค
โอเค ได้
ได้นะได้ครับ
เสียงดังเลยครับ
ครับ
ก็มาถึงภาคปฏิบัติกันจริงๆแล้วนะครับ คราวนี้ก็ บรรยายรวมนะครับ พร้อมที่จะออกไปขี่เป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็ตามครูฝึกออกไป
ดูได้จากเกอย่างเดียวนะต้องดูในถังจริงๆนะครับ
เดี๋ยวเราไปรับรถกันเลยครับ
ไปนะไป500จริง
<laughs> อย่าเพิ่งข้ามขั้นนั่นเป็นความใฝ่ฝัน อันนี้นะครับ ปุ้ยจะได้รถหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
อันนี้ก่อน
เห็นก่อนยังไง นี่ไงนับหนึ่งยังไม่ถึง10จะไปนับร้อยนับพัน
เอาแล้วเอาแล้วความตื่นเต้นเริ่มจะเกิดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าปุ้ยจะทำได้ดีแค่ไหนในการทดสอบภาคปฏิบัตินี้นะฮะ และที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับก็เป็นการฝึก balance นะครับคือการทรงตัวนะครับบนพื้นที่แคบๆนะครับอันนี้บอกเลยว่ายากจริงนะครับผม เรียนมาหลายครั้งแล้วก็ บอกเลยว่ามันยากจริงนะครับตอนมันต้องอาศัยการฝึกฝนจริงๆนะครับถึงจะทำได้อย่างชำนาญนะครับ แต่เห็นครูฝึกเนี่ยเขาขี่กันง่ายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสลาล่มนะครับอะไรต่างๆเนี่ย ก็มันดูง่ายไปหมดนะครับเพราะว่าครูฝึกเขามีความชำนาญนะครับ เราเองก็ต้องฝึกนะครับผมเชื่ออยู่คำหนึ่งนะครับว่าพรสวรรค์เนี่ยสร้างได้นะครับ Practice make perfect สำหรับการสอบใบขับขี่ในภาคปฏิบัติวันที่ 2 ของปุ้ยนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาให้กำลังใจปุ้ยต่อไปนะครับใน episode ที่ 2 นะครับเป็นการฝึก รถมีคลัตช์นะครับ ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครับไอ้รถธรรมดาเนี่ยตอนนี้ขี่ได้แล้วนะครับปกติเขาก็ขี่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ต้องมีใบขับขี่รถธรรมดาซะก่อนนะครับแล้วก็มาฝึกหัดรถมีคลัตช์นะครับ เดี๋ยวเรามาชมต่อไปใน episode ที่ 2 นะครับ สำหรับความฝันของผู้หญิงตัวเล็กๆที่จะขับขี่บิ๊กไบค์ท่องเที่ยวจะสำเร็จหรือไม่นะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ